สวัสดีค่ะสำหรับกลุ่มลำปางของเรานะคะ ตอนนี้ก็ได้พามาที่อนุสาวรีย์สุวรรณชัยสงครามนะคะ หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อว่าพ่อเจ้าพิชานะคะ ก็คือ ผู้ที่ปกครองนครลำปางคนแรกนะคะ
ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอย ดอกเอื้องสามปอยบ่เกยเบ่งบานบนลานพื้นดิน ไม้ใหญ่ไพรสูงนกยูงมาอยู่กิน เสียงซึ้งสลอจ้อยซอเสียงพินกู้กับ แดน
ครับ นี่ก็เป็น เรามาอยู่ที่ สุสานไตรรัตน์นะครับ เป็นที่เก็บปฏิสังขารของหลวงพ่อเกษมเขมโกที่รู้จักกันดีในพระเกจิชื่อดังของจังหวัดลำปางนะครับ ก็สถานที่แห่งนี้ก็ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งถือเป็นนับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ มีชื่อเสียงของจังหวัดลำปางนะครับ ไม่ว่าใครจะมาก็ต้องมากราบไหว้ ที่นี่ก่อนนะครับ เพราะเป็นเสมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่หนึ่ง ครับ เราก็จะได้แนะนำส่วนต่อไปกันนะครับ นี่ ก็คือที่เก็บศพของหลวงพ่อเกษมนะครับ เป็นที่ที่ ขึ้นมาสักการะบูชาครับ มาเยี่ยมศพครับ ศพหลวงพ่อก็จะอยู่ข้างใน ห้องแก้วห้องกระจกนั่นนะครับ แล้ว นะครับที่นั่งที่เห็นนั่งอยู่นั่นนะครับ ก็จะเป็นหุ่นจำลองครับ เป็นหุ่นขี้ผึ้งของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ ส่วนศพของหลวงพ่อก็จะ อยู่ในโลงแก้วข้างบนนะครับ อันนี้ผมก็ พูดไปเรื่อยครับ ผมก็ไม่รู้อะไรมากเท่าไหร่ครับคลิปนี้
ผมตีเลยครับว่าฉันเพลนี่เนาะ
ที่ต่อไปที่เราจะแนะนำในจังหวัดลำปางก็คือห้างสรรพสินค้าสองที่ที่เป็น สถานที่ช้อปปิ้งของชาวลำปางนะครับ ที่หนึ่งเลยแมคโครครับ เพิ่งมาเปิดใหม่เมื่อวันที่ 23 กันยายน อีกที่หนึ่งคือบิ๊กซีครับ อันนี้เปิดมานานแล้วครับผม ก็เป็นที่ถกเถียงกัน ตลอดเวลาว่าการ เข้ามาของบริษัทต่างชาติจะทำให้ ร้านค้าของชาวลำปาง
เรียกว่าระบบทุนนิยม
สูญหาย และก็เป็นการดึงดูดเงินจากคนลำปางออกไปนอกจังหวัดนะครับ
ไอ้ยะ เท่เนาะลำปางเรามี แมคโครด้วยครับตอนนี้เพิ่งมีครับโคตรเท่เหรอ แต่ นี่ครับวัดนี่แห่งนี้ก็คือวัดศรีชุมครับเป็นวัดพม่า
ที่มีความ
ที่
ที่มีความเก่าแก่
ถือได้ว่าเป็นวัดพม่าแห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความที่ใหญ่ที่สุดนะครับในประเทศไทยครับ
ความเก่าแก่เรื่องของ
มีความเก่าแก่มากมายครับผมไม่ทราบเหมือนกันครับว่าเกิดมาตั้งแต่ยุคไหนครับเพราะผมไม่ได้เกิดมายุคนั้นนะ
ที่สุด
นี่ครับ นี่คือบริเวณหลังวัด
โอ้ยกะ
ของวัดศรีชุมนะครับเป็น บ่อตกปลาครับ ปลาดุกขนาดใหญ่ครับเราสามารถตกได้ครับถ้าเรากล้าพอ
ตกปลาป่ะครับ
ข้างหลังปะ ค่ะสำหรับที่ยืนอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือสะพานรัชดาภิเษกนะคะ ซึ่งสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2460 นะคะ แล้วก็ที่นี่ก็เป็นอีกสัญลักษณ์หนึ่งของจังหวัดลำปางค่ะ
อยู่ตังหน้า ตังข้าง ตังหลัง เจิญมาฮับฟังเสียงเพลงจากเฮา เจิญมาฮับฟังเพลงกำเมืองจากเฮา เจิญมาฮับฟังเพลงกำเมืองของเฮา
ค่ะ สำหรับตอนนี้เราก็อยู่ที่กาดกองต้านะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะ ที่ยอดฮิตในลำปางเลย ก็คือเป็นถนนคนเดินสำหรับตอนคืน จะเปิดเฉพาะวันเสาร์กับอาทิตย์นะคะ ตั้งแต่เวลา 4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มนะคะ ก็เชิญชวนมาเที่ยวกันได้ค่ะ ค่ะ สำหรับตรงนี้นะคะ ก็คือร้านลูกชิ้นเขียงร้านดังของกาดกองต้านะคะ เชิญชิมได้ค่ะ แล้วนี่ก็คือบรรยากาศของกาดกองต้านะคะ อย่าลืมมาเที่ยวชมกันนะคะ